สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้แนนก็จะพาทุกคนนะคะมาทำโฟมครีมท็อปปิ้งเครื่องดื่มกันค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ไอเดียใหม่ๆ อยากเพิ่มรสชาติที่แตกต่างนะคะ ก็มาดูในส่วนของโฟมครีมกันนะคะ โฟมครีมที่จะพาทำในวันนี้นะคะ วัตถุดิบและอุปกรณ์มีแค่ 2 อย่างเท่านั้นเองค่ะ รวมกันแล้วทำไม่ถึง 1 นาทีเท่านั้นนะคะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ และวัตถุดิบตัวแรกนะคะ ตัวสำคัญเลยตัวหลักของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้ง นี่ค่ะ ตัวนี้เองนะคะ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาแล้วนะคะ กล่องสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ วันนี้แนนจะพาน้องนะคะ มาทำเป็นเมนูโฟมครีมกันนะคะ ก่อนใช้งานเหมือนเดิมค่ะ ก็เอามาวางไว้ที่ช่องแช่เย็นปกตินะคะ 1 คืนค่ะ เพื่อเป็นการทำละลายนะคะ กล่องนี้นั้นก็ทำละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะท็อปปิ้งแบบใหม่กันนะคะ เป็นโฟมครีมหนานุ่มกันค่ะ เราจะใช้วิปปิ้งครีมนะคะ ไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้ง นะคะ ปริมาณ 400 มิลลิลิตรค่ะ กระบอกนะคะ ก็แนะนำให้แช่เย็นเหมือนเดิมนะคะ อย่างน้อย 30 นาทีก็ได้ค่ะ วันนี้แนนจะใช้ขนาด 0.5 ลิตรเหมือนเดิมนะคะ แนนจะใช้พายางซิลิโคนนะคะ เกลี่ยขอบแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ เวลาทำโฟมครีมนะคะ จะแตกต่างจากการทำวิปครีมแบบทั่วไปนะคะ วันนี้เราจะใช้ก๊าซเพียงแค่หลอดเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เน้นความหนาฟูฟ่องแน่นแบบดอกวิปนะคะ วันนี้เป็นโฟมแบบเนื้อละมุนเหลวๆแบบนุ่มๆหน่อย เพราะฉะนั้นใช้เพียงแค่หลอดเดียวก็พอค่ะ ตามด้วยก๊าซนะคะ 1 หลอดค่ะ หมุนเบาๆก่อนนะคะ พอถึงช่วงใกล้จะหมุนสุดแล้วนะคะ ก็ออกแรงบิดอย่างไวนะคะ แล้วก็จะมีเสียงดังฟิวนะคะ แปลว่าก๊าซได้ไหลเข้าสู่กระบอกอัดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมก๊าซเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเขย่าเขานะคะ เขย่าด้วยกัน 10 ครั้งพอนะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ โฟมครีมเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้แนนก็จะมาเทสใส่แก้วเครื่องดื่มให้ดูนะ เวลาเราเพิ่มเป็นโฟมครีมนะคะ แนะนำว่าให้เว้นขอบแก้วนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำมากนะคะ จนเต็มนะ ประมาณ 1 ข้อนิ้วก็พอค่ะ ก่อนหน้าแนนชั่งไปแล้วนะคะ ว่าเว้นประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ปริมาณ 30 กรัมพอดีนะคะ ได้แล้วนะคะ โฟมครีมขาวเนียนนุ่มแบบนี้เลยนะคะ ละมุนมากเลยนะคะ แนนจะตกแต่งโฟมครีมนะคะ ด้วยฝอยทองเล็กน้อยนะคะ แก้วแรกนะคะ แนนก็ท็อปปิ้งเป็นเมนูเย็นนะคะ เป็นชาพีช วันนี้ก็เพิ่มเมนูปั่นอีก1แก้วค่ะ วันนี้ทำเป็นชาเขียวปั่นนะคะ มาดูคำนวณเมนูโฟมครีมกันนะคะ เมนูนี้วัตถุดิบหลักๆก็มีด้วยกันเพียงแค่2รายการนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้งนะคะแนนใช้ไปที่ 400 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแก๊ส 1 หลอดนะคะ และต้นทุนรวมของเมนูนี้ก็จะอยู่ที่ 62 บาท 62 สตางค์ค่ะ ทราบต้นทุนรวมต่อ 1 สูตรไปแล้วนะคะ เวลาเราเพิ่มท็อปปิ้งนะคะ 1 แก้วหรือว่า 1 เสิร์ฟนะคะ ปริมาณต่อแก้วก็จะอยู่ที่ 30 กรัมค่ะ และต้นทุนที่เราเพิ่มนะคะ โฟมครีมต่อ 1 แก้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 บาท 70 สตางค์ค่ะ และช่องถัดมานะคะแนนบวกเพิ่ม 20% ของราคาต้นทุนนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีค่าน้ำ ค่าไฟค่ะ ค่าเช่าที่ ค่าแรง และค่าบรรจุภัณฑ์นะคะ คิดเป็น 5 บาท 64 สตางค์ค่ะ สมมุติแนนต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายนะคะ ราคาที่เหมาะสมกับการขายก็จะอยู่ที่ 11 บาท 27 สตางค์ค่ะ โดยส่วนมากเวลาท็อปปิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิปครีมหรือว่าโฟมครีมหรือวิปชีสนะคะ เราก็จะบวกเพิ่มลูกค้าที่ปริมาณ 10 บาทต่อแก้วค่ะ กำไรต่อแก้วก็จะได้ที่ 4 บาทนั่นเองค่ะ การทำโฟมครีม 1 ครั้งนะคะ หรือว่า 1 สูตรของเราปริมาณ 400 มิลลิลิตรนะคะ ก็สามารถเสิร์ฟนะคะให้ลูกค้าได้ที่ 13 แก้วนะคะ 13 คูณ 4 นะคะกำไรก็จะอยู่ที่ 52 บาทค่ะ อันนี้คือครึ่งกล่องนะคะ ถ้าเป็นจำนวนเต็มกล่องก็จะเป็น 104 บาทนะคะกำไรเกือบเท่าตัวเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลใน 1 กล่องนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะวิปปิ้งครีมที่แนนใช้วันนี้นะคะ ไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้ง นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ที่แนนจะแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ หรือจะเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ชากาแฟเบเกอรี่ทั่วประเทศใกล้บ้านของเพื่อนๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แนนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ถ้าใครมีคำถามหรืออยากพูดคุยยังไงเพิ่มเติมกับแนนก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกแนนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ